สวัสดีครับ scoreboard ไฟฟ้าใช้งานยังไงติดตั้งแบบไหนมาดูรายละเอียดกันนะครับ scoreboard ไฟฟ้าของเราเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมนะครับโดยจะมีขนาดความกว้างนะครับของ scoreboard วัดตั้งแต่ด้านหน้านะครับถึงด้านหลังเนี่ยโดยประมาณโดยประมาณจะอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับผมความกว้างนะครับผมส่วนความยาวนะครับของหน้าจอเนี่ยหกสิบ เซนนะครับความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับโดยการวางตำแหน่งของ scoreboard ไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมีหลักๆอยู่ สอง ข้อนะครับผมก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยจะวางอยู่ที่โต๊ะกรรมการกลางของชนิดกีฬานั้นๆนะครับผมสองนะครับจะวางอยู่ในตำแหน่งที่ผู้เล่นกรรมการและผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนนะครับหรือวางในตำแหน่งที่ระยะรีโมทสามารถควบคุมได้นะครับ หลังจากแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมเมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไฟแล้วนะครับข้อสำคัญอย่าลืมนะครับตัว จอเอ่อตัวสายแสดงผลหน้าจอนะครับผมต้องพยายามดูเขี้ยวให้ดีนะครับผมเสียบ เข้าที่ช่องของมันอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับโอเคพอเสียบแล้วเนี่ยมันจะล็อกโดยอัตโนมัติเลยนะครับพอถ้าเราเสียบเข้าแล้วเนี่ยต้องระวังอย่าฝืนนะครับเพราะว่ามันมีเขี้ยวอยู่ด้านในนะครับถ้าเราฝืนปุ๊บเนี่ยเขี้ยวหักเกิดปัญหาเสียแน่นอนครับหลังจากนั้นให้เรามากดที่สวิตช์ด้านซ้ายบนของเครื่องนะครับ รอเครื่อง set up สักครู่นะครับพอเครื่อง set up เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะโชว์แสดงเวลานะครับไฟสถานะขึ้นทั้งหมดนะครับตรงนี้จะเขียนเป็นชนิดกีฬาทั้งหมดนะครับเวลาของชนิดกีฬาทั้งหมดนะครับจะเขียนว่า timer and scorer นะครับถ้าเราใช้กับกีฬาไหนเนี่ยเราลองมากดที่ปุ่ม Game Select นะครับดูนะไฟก็จะเลื่อนไปที่หมวดที่เราเลือกนะครับ นะครับอันนี้กดมาที่สองนะครับสาม ครับ ปุ่มต่อไปเนี่ยเป็นปุ่ม volume นะครับให้สังเกตนะครับถ้าเป็นตัว L เนี่ย จะเสียงดังนะครับส่วน S เนี่ยจะเสียงเบานะครับผมลองเทสเสียงให้ดูกันครับอ่าเราเริ่มจากเสียงดังก่อนเลยนะครับกดที่ horn นะครับเพื่อเป็นการกดเรียกเสียงนะครับ จะเขียนคำว่า horn นะครับ ตัว S นะครับ ก็จะเบาลงนะครับส่วนเสียงเนี่ยมันจะดังก็ต่อเมื่อเวลาหมดนะครับหรือ shot clock หมดนะครับต่อไปนะครับก็เป็นปุ่มเกี่ยวกับเป็นการฟาวล์นะครับแล้วก็เป็นการเซตโบนัสแล้วก็แต้มทั้งหมดนะครับผมปุ่มลูกศรที่หันด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการสมมุติว่าถ้าฝ่ายใดเนี่ยฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายมาเยือนหรือฝ่ายเจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝั่งบุกก่อนหรือเป็นฝั่งที่ได้ลูกบอลก่อนนะครับผมก็จะเพื่อให้โชว์สัญลักษณ์ลูกศรทางด้านหน้าของเครื่องนะครับเราสามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับ ปุ่มต่อมาเนี่ยเป็นปุ่มฟาวโบนัสก็คือสมมุติกรณีถ้าอย่างเช่นกีฬาบาสเกตบอลนะครับฟาวครบห้าครั้งเนี่ยก็จะได้ชูลูกโทษนะครับเราก็จะเป็นกดปุ่มโบนัสนะครับเราจะได้แสดงเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ทำการฟาวครบแล้วนะครับส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่ม quarter นะครับอย่างเช่นกีฬาบาสนะครับจะมีทั้งหมดสี่ quarter นะครับผมก็สามารถกดได้ quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สาม quarter สี่นะครับ ปุ่มต่อมานะครับเป็นการเพิ่มบวกเพิ่มสกอร์นะครับสมมุติว่าถ้ากรณีฝ่ายผู้มาเยือนเนี่ยทำคะแนนลงนะครับ หนึ่งลูกนะครับฝ่ายเจ้าบ้านทำลงสองแต้มนะครับให้เราเพิ่มสมมุติถ้าเรากดเลยไปเราสามารถลดแต้มลงมาได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ลดแต้มมาได้นะครับแต้มเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถแสดงหน้าจออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนคู่แข่งขันคู่ต่อมาเนี่ยเรากดที่ clear score นะครับ score clear เนี่ยครับเรียบร้อยปึ้มก็จะกลับมาเป็นศูนย์ ศูนย์เพื่อที่จะใช้งานในคู่ต่อไปนะครับก็มาต่อที่ปุ่มฟาวต่อเลยนะครับในกรณีที่ฝ่ายเจ้าบ้านฟาวเนี่ยครับสมมติสมมุติว่ากรณีเจ้าบ้านฟาวครั้งที่หนึ่งครับ ก็จะโชว์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับของผู้กดเนาะฟาวสองครั้งผู้มาเยือนฟาวหนึ่งครั้งนะครับสมมุติว่าถ้ากรณีเนี่ยจบ quarter หนึ่งแล้วเนี่ยจะมีการเคลียร์ฟาวฟาวเคลียร์นะครับปุ๊บ ก็จะเริ่มเป็นศูนย์ ศูนย์ทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อเริ่ม quarter ใหม่ ในส่วนของ timer นะครับในการตัวตั้งเวลานะครับผมถ้าเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยเครื่องมันจะเซตไว้ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับเราต้องทำการ เคลียร์นะครับตัว M บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับ minute นะครับเป็นหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเราอยากได้แปดนาทีเรากด M ลบหนึ่งเท่ากับลดเวลานะครับแต่ทีนี้เราจะเอาสิบนาทีเพื่อที่จะ set up เป็นการแข่งขันบาสนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการตัดเวลา shot clock นะครับผมลงไปสิบวินะครับและส่วน เอส หนึ่ง เนี่ยสามารถบวกเป็นวินาทีได้นะครับเป็น second นะครับ นะครับ S ลบหนึ่งก็เท่ากับ ลด second เวลาลงวินาทีลงมาได้นะครับพอเราเซตตั้งค่าสิบให้เรากดปุ่ม start ค้างนะครับ เวลาก็ จะ run ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับพอเวลาเนี่ยพอมัน run ถึงศูนย์แล้วเนี่ย เสียงอ่อนก็จะดังนะครับแล้วเราจะเซตกลับมาที่สิบยังไงนะครับ ให้เรากดมาที่ reset timer นะครับก็จะกลับมาเป็นที่สิบ การเซต shot clock นะครับถ้ากรณีการแข่งขันบาสเกตบอลเนี่ยจะทั้งหมดยี่สิบสี่วินาทีนะครับแต่เครื่องเนี่ยมันจะเซตมาให้ทั้งหมดสามสิบวินะครับการที่เราจะเซต shot clock เนี่ยยี่สิบสี่วิเนี่ยทำยังไงนั้นเนี่ยก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องกดเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์เพื่อล้างค่าของมันนะครับแล้วเรากลับมาเซต ยี่สิบสี่วินะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามากดที่ start เหมือนเดิม มีการเปลี่ยนฝ่ายบุกแล้วเนี่ยให้เรากดที่ reset จะกลับมาที่ยี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ โดยเครื่องนี้นั้นเนี่ยมันจะแถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานที่การเคลื่อนไหว อยู่กับที่นะครับโดยกรรมการเนี่ยสามารถบวกคะแนนแล้วก็เริ่มเวลาแล้วก็หยุดเวลาได้ด้วยผ่านที่รีโมทนะครับ จะสามารถทำได้แค่สองหัวข้อเท่านั้นก็คือการบวกคะแนนนะครับแล้วก็หยุดเวลานะครับผมให้เราสังเกตที่เครื่องนะครับเป็นเป็นตัวรับสัญญาณนะครับมันจะเปิดสถานะมันจะเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าอยู่ทาง on นะครับผมจะเปิดเครื่องรีโมทเนี่ยดูก่อนนะครับว่า มีถ่านหรือเปล่านะครับ นะฮะใส่ถ่านเข้าไว้เลื่อนสวิตช์นะครับมันจะมีคำว่า off กับ on นะครับให้เลื่อนมาทาง on นะครับ แล้วเราก็ทำการกดเลยนะครับทางเจ้าบ้านเนี่ย ทำคะแนนลงนะครับให้เรากดที่ home บวกหนึ่งนะครับแต้มก็จะขึ้นมาถ้าทางทีมมาเยือนเนี่ยทีมเยือนเนี่ย ทำแต้มก็บวกครับ start stop ตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการเริ่มเวลาการแข่งขันนะครับ สมมติว่าถ้ามีการฟาวล์หรือหยุดเวลาเกิดขึ้นให้เรากดที่ stop ทีหนึ่งเวลาก็จะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ส่วนตัวรีโมทเนี่ยจะรีเซ็ตค่าอะไรทั้งหมดไม่ได้นะครับต้องอยู่ที่หลังเครื่องเท่านั้นต้องมีคนควบคุมเครื่องอีกคนหนึ่งนะครับ